ประเทศในอาเซียนจะมีประเทศไหนที่มีฐานทัพหรือฐานทหารต่างชาติอยู่ในอาณาเขตของประเทศตัวเองกันบ้าง แล้วของไทยมันเรียกว่าฐานทัพต่างชาติได้หรือเปล่า งั้นเราเริ่มจาก บรูไน ในบรูไนมีค่ายทหารของสิงคโปร์ที่มีชื่อว่าค่ายจรันอามันตั้งอยู่ในเขตเทมบูลง ซึ่งเขตนี้มีลักษณะเป็นติ่งของบรูไนที่มีพื้นที่มาเลเซียขั้นกลาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าดิบชื้น ภูเขาสูงชัน และเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการฝึกโหดความฉลาดของบรูไนนั้นก็คือ เอาค่ายฐานทัพของสิงคโปร์ไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับชายแดนมาเลเซีย เรียกได้ว่าปิดจบปัญหาชายแดนกันเลยทีเดียว ถ้ามาเลเซียตุกติกเรื่องชายแดน อย่าลืมไปว่ามีกองกำลังของสิงคโปร์อยู่ตรงนั้นด้วย ต่อมาคือค่ายกองทัพของอังกฤษในบรูไนหรือ British Force Brunei บี เอฟ บี อยู่ในค่ายทหารตุกเกอร์ไลน์ในเมืองซีเรีย หลังจากที่บรูไนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สุลต่านโบเกียนทรงพิจารณาขอให้คงกองทัพอังกฤษไว้ต่อไป ก็เนื่องจากว่าเขตเมืองซีเรียเป็นหัวใจอุตสาหกรรมน้ำมันและแก๊สของบรูไน แท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งแรก โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่นี่ การที่มีทหารประจำการอยู่ที่นี่ก็เหมือนเป็นการป้องกันกระเป๋าเงินของประเทศเลยก็ว่าได้ กัมพูชา ฐานทัพเรือเรียมที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน บางคนก็มองว่าเป็นฐานทัพของจีน บางคนก็มองว่ามันเป็นแค่ฐานท่าเรือที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน ซึ่งทางกัมพูชาและจีนก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่ฐานทัพอย่างเป็นทางการของจีน โดยอ้างรัฐธรรมนูญกัมพูชามาตราที่ ห้าสิบสาม ระบุชัดเจนว่าห้ามไม่ให้มีฐานทัพต่างชาติมาตั้งอยู่ในราชอาณาจักร ฮุนเซนและฮุนมาเนตยืนยันว่านี่คือการช่วยเหลือจากจีนเพื่อปรับปรุงความทันสมัยให้กับกองทัพกัมพูชาเท่านั้น เจ้าของคือกัมพูชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าทั่วโลกนั้นเขามองออก โดยอ้างจากรายงานข่าวกรองว่าฐานทัพนี้เป็นฐานทัพลับของจีน มีการทำข้อตกลงลับๆกับจีน โดยให้จีนสามารถใช้พื้นที่บางส่วนเป็นฐานทัพแต่เพียงผู้เดียวเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกามีข้อตกลง อี ดี ซี เอ คืออนุญาตให้กองทัพของสหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้พื้นที่และสร้างสิ่งปลูกสร้างในค่ายของฟิลิปปินส์ได้ ซึ่งปัจจุบันฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในฟิลิปปินส์มีมากกว่า เก้า แห่งทั่วประเทศ ต่อมาเรามาดูสิงคโปร์กันบ้าง ประเทศเล็กๆประเทศนี้จะมีฐานทัพของชาติไหนมาบ้าง ชาติแรกไม่พลาดสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าจะไม่มีป้ายหน้าค่ายว่าเป็น ยู เอส Base หรือฐานทัพสหรัฐอเมริกา แต่ขีดความสามารถที่สิงคโปร์มอบให้สหรัฐอเมริกาก็เทียบเท่ากับฐานทัพเรือในแปซิฟิกเลยก็ว่าได้ ยกตัวอย่างเช่น ฐานทัพเรือชางกี ซึ่งท่าเรือที่นี่สร้างไว้ลึกและใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อรองรับเรือบรรทุกเครื่องบิน พลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาก็ยังได้ หลักๆก็เป็นฐานทัพของสิงคโปร์ แต่ก็ยังใช้ร่วมกับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ก็ยังมีฐานทัพอากาศ และท่าเรือเซมบาวัง สหราชอาณาจักรก็ยังมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ที่สิงคโปร์ โดยหลักๆแล้วก็จะประจำการอยู่ที่ท่าเรือเซมบาวัง นอกจากนี้ยังมีนิวซีแลนด์และออสเตรเลียประจำการอยู่ที่ท่าเรือเซมบาวังด้วย มาเลเซีย ในมาเลเซียนั้นไม่มีฐานทัพต่างชาติที่ตั้งอยู่แบบสมบูรณ์และถาวร แต่ก็จะมีกองกำลังต่างชาติประจำการอยู่กึ่งถาวร นั่นก็คือฐานทัพอากาศบัตเตอร์เวิร์ธในรัฐปีนัง โดยกองทัพออสเตรเลียเป็นผู้เช่ารายใหญ่สุด ประเทศไทย สำหรับประเทศไทยคำตอบสั้นๆนั้นก็คือ ไม่มีฐานทัพต่างชาติ วงเล็บ ประจำการถาวร โดยประเทศไทยนั้นมีลักษณะของข้อตกลงอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการฝึกและการส่งกำลังบำรุง ยกตัวอย่างเช่น สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกาบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่มีที่ฝึกมากพอ ก็เลยต้องมาเช่าพื้นที่ในประเทศไทยอย่างค่ายไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ฝึกหลักสำคัญในป่าและภูเขา และคนในพื้นที่ก็จะคุ้นเคยกับทหารสิงคโปร์ดี โดยสิงคโปร์เช่ามานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว ส่วนสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเพียงแค่จุดพักพิงและส่งกำลังบำรุง โดยฐานทัพสหรัฐทั้งหมดในประเทศไทยถูกปิดไปถาวรตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่ปัจจุบันสหรัฐก็ยังมีพื้นที่พิเศษที่เรียกว่า Cooperative Security Location คือสถานที่ที่สหรัฐทำข้อตกลงกับประเทศไทย ให้ใช้เป็นฐานสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในภูมิภาค นั่นก็คือสนามบินอุตภเปาในจังหวัดระยอง สถานะคือเป็นฐานทัพเรือของกองทัพไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สหรัฐอเมริกาได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นศูนย์ส่งกำลังบำรุงสำหรับการเติมน้ำมัน การพักเครื่อง การย้ายพลทหารไปยังภูมิภาคอื่นๆ สรุปประเทศที่มีฐานทัพอย่างเป็นทางการ คือฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน ส่วนประเทศที่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ คือกัมพูชาและจีน ประเทศไทยและมาเลเซียนั้น มีทหารต่างชาติที่ประจำการอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ส่วนอินโดนีเซีย ลาว เมียนมา เวียดนาม ไม่มี แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ หากแอดมินขาดตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เสริมที่ใต้ล่างความคิดเห็นนี้ได้เลย ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ